ผู้หญิงที่ใช้ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับเนาะที่จะตั้งครรภ์แล้วก็กลับมาหาคุณหมอนะครับเนาะซึ่งบางคนเนี่ยมันก็มีผลเสียในการใช้ยาคุมฉุกเฉินเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งครรภ์ท้องนอกมดลูกเนี่ยก็เจอได้ อีกอันนึงที่อยากจะรู้จักกันเนาะก็คือเชื้อ HPV นะมันจะทำให้เกิดตัวมะเร็งปากมดลูกในเพศหญิงมะเร็งทวารหนักแล้วก็มะเร็งช่องปากแล้วก็ลำคอด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับนายแพทย์ณชนนท์กุลสำลิดผลเป็นอายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งในรายการคุยกับหมอมฟลนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ไอยรา วงศ์เปี้ยนะครับ เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ วันนี้เราก็จะมาชวนอาจารย์พูดคุยเรื่อง Sex Education 101 นะครับ เรื่องน่ารู้ที่ไม่มีสอนในห้องเรียนครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ ขอพูดคุยกับอาจารย์ในแง่ของคำว่า sex จริงๆ แล้วคำว่า sex เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับอาจารย์
ก็ก่อนที่เราจะพูดถึงคำว่าเซ็กเนาะก็อยากมีคำศัพท์ที่อยากให้เราทำความเข้าใจกันก่อนเนาะอย่างเช่นเรื่องของตัวเพศกำเนิดนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของเพศสภาพเรื่องของรสนิยมทางเพศเนาะเพราะว่าตัวเซ็กหรือว่าเพศเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเพศสัมพันธ์อย่างเดียวเนาะคืออย่างบางคนอ่ะเวลาเราคุยกันถึงเรื่องเซ็กส์ปุ๊บเนี่ยจะนึกถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ไปเลยนะครับเนาะแต่จริงอ่ะเรื่องเซ็กอ่ะมันมีเรื่องมากกว่านั้นเนาะอย่างตัวของเรื่องเพศคนเราอาจจะคิดว่าเรามีตัวเซ็กหรือว่าเพศแค่หญิงกับชายเนาะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับซึ่งเราก็จะมีคำศัพท์ที่เราเรียกคนที่มีความหลากหลายพวกนี้ว่ากลุ่ม LGBT+ นะครับเนาะซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวเลสเบี้ยนเกย์เองนะครับเนาะ
อื ม
transgender เนี่ย ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศไม่ได้เป็นเรื่องของความผิดปกติอะไรนะซึ่งถ้าสมมติทุกๆคนเนี่ยเข้าใจเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันก็จะทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเรื่องของเซ็กส์เนี่ยมันไม่ใช่แค่
อืม
เรื่องของเพศสัมพันธ์เรื่องการมีเพศสัมพันธ์มันมีเรื่องของความหลากหลายมากกว่านั้นซึ่งมันจะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจความหลากหลายและทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น
อื ม อืมโอเคก็คือเซ็กส์เนี่ยมันมีบริบทในแง่ของเพศสภาพใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงเซ็กส์อีกคำหนึ่งอย่าง sexual intercourse หรือการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับอาจารย์
จริงๆ ถ้าถามอย่างนี้เนี่ยก็ตอบยากครับเพราะว่า เรื่องเซ็กเนี่ยเวลาในสังคมไทยเราเนาะเวลาพูดถึงเรื่องเซ็กเนี่ยบางคนมักจะอายเขินอายบางทีก็พูดไปในเชิงตลกโปกฮาอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีใครลงลึกพวกนี้สักเท่าไหร่ การที่จะเพื่อนคุยกันหรือว่าพ่อคุยกับแม่อาจารย์คุยกับนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเขินอายเวลาจะคุยกันเรื่องนี้แต่จริงแล้วเนี่ยตัว sex intercourse หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าอะไรถ้าสมมติเราไม่เข้าใจหรือว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยเนี่ยมันอาจก็จะทำให้เรามีปัญหา ที่ตามมาจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยได้
การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยนี่ส่งผลต่ออะไรบ้างนะครับอาจารย์
จริงๆมันก็มีหลายเรื่องนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรุนแรงนะระหว่างคนสองคนความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้แย่ลงได้ถ้าเราไม่รู้จักการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นอีกอันนึงถ้าสมมติเรา มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยสิ่งที่สำคัญที่จะตามมาที่สุดก็คือเรื่องของการตั้งครรภ์ซึ่งสมัยนี้ก็เกิดขึ้นเยอะนะครับเนาะการตั้งครรภ์ที่ไม่ได้วางแผนถ้าเราไม่ได้วางแผนหรือว่ามีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยมันก็จะนำไปสู่การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ตามมาแล้วก็ถามว่าการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์มันไม่ดียังไงเนาะพวกนี้มันจะมีปัญหาต่างๆตามมาเยอะเนาะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาสังคมซึ่งมันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราจะต้องรู้จักป้องกัน
อืม อ
เรื่องขอืงการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์หรือการตั้งครรภ์ที่ไม่ได้วางแผนขึ้นมา
ม อืมก็คือข้อเสียแรกของการที่มีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ป้องกันเนี่ยก็คือทำให้เกิดการตั้งครรภ์อย่างไม่พึงประสงค์ได้นะครับเราพอจะมีวิธีป้องกันสิ่งนี้ยังไงได้บ้างไหมครับอาจารย์การป้องกันการตั้งครรภ์อย่างไม่พึงประสงค์
นะครับ จริงๆการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเนาะก็คือมันก็คือการคุมกำเนิดนะครับถ้าเราพูดง่ายๆกันเนาะ แต่นี้การคุมกำเนิดมันก็มี หลายแบบเนาะมีทั้งแบบ การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวการคุมกำเนิดแบบถาวรเนาะแต่โดยทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะมาให้ความสำคัญก็คือในกรณีที่การคุมกำเนิดชั่วคราวเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายกว่านะครับเนาะถ้าในกรณีของคุมกำเนิดถาวรเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเข้าไปปรึกษากับแพทย์ที่โรงพยาบาลเนาะแต่ว่าในส่วนของการคุมกำเนิดชั่วคราวเนี่ยที่เราเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยมันก็มีทั้งในส่วนของตัวร้านค้าเองที่เราสามารถหาซื้อได้ง่ายเนาะการคุมกำเนิดชั่วคราวมีอะไรได้บ้างเนาะก็มีได้ตั้งแต่
อื ม
ถ้าเอาง่ายๆเลยถ้าเรามีแบบใช้ยากับไม่ใช้ยาเนาะ
อื
ทีนี้ในส่วนของเรื่องของไม่ใช้ยาถ้าเราเคยได้ยินก็คือเรื่องของการหลังนอกอันนี้ก็ง่ายสุดละ
ม
หรือไม่เรื่องของการนับวันเนาะ ถ้าเราเคยได้ยินเรื่องของตัว สูตรเนาะเรื่องของระยะปลอดภัยเนี่ยครับหน้า7หลัง7เลยครับมันก็ช่วยเรื่องของ ลดการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ได้เนาะถ้าในกรณีของหน้า7หลัง7ถามว่ามันนับจากไหนก็คือนับจากวันแรกของประจำเดือนนะครับเนาะ ก็คือถ้าหน้า7ก็คือก่อนที่มีประจำเดือนวันแรก7วันเนาะถ้าหลัง7ก็คือหลังจากที่มีประจำเดือนวันแรกเนี่ย7วันเนาะ การคุมกำเนิดชั่วคราวแบบอื่นที่เราจะ สามารถใช้ได้ด้วยตัวเองหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายก็คือเรื่องของการใช้ถุงยางคุมกำเนิดเนาะแต่ใดๆก็ตามนะครับเนาะถุงยางคุมกำเนิดเนี่ยก็ ไม่ได้คุมกำเนิดได้ 100% นะครับเนาะก็อัตราการตั้งครรภ์จากถุงยางอนามัยเนี่ยก็มาสัก 20% ได้นะครับเนาะ การคุมกำเนิดอย่างอื่นที่มักจะใช้กันบ่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะครับเนาะ ก็คือเรื่องของการ กินยาคุมฉุกเฉินนะครับเนาะก็คือกินซื้อยาคุมมากินอาจจะเป็นเม็ดก็ได้2เม็ดก็ได้นะครับเนาะก็คือซื้อจากร้านขายยาแล้วก็กินภายใน72ชั่วโมงเนาะแต่เท่าที่คุณหมอดูแลผู้หญิงที่มาปรึกษาค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับเนาะที่จะตั้งครรภ์แล้วก็กลับมาหาคุณหมอนะครับเนาะซึ่งบางคนเนี่ยมันก็มีผลเสียในการใช้ยาคุมฉุกเฉินเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของการ ตั้งครรภ์ท้องนอกมดลูกเนี่ยก็เจอได้นะครับเนาะซึ่งตรงเนี้ยก็อยากให้ระวังกันเวลาเราใช้ยาคุมฉุกเฉินเนาะอีกอันนึงที่หาซื้อได้ง่ายก็คือเรื่องของตัวยาคุมกำเนิดรายเดือนนะครับเนาะก็อันนี้ก็มันก็จะมีทั้ง21เม็ด28เม็ดนะครับเนาะ ซึ่งการเริ่มกินแผงแรกก็แนะนำให้เริ่มกินช่วง5วันแรกของการมีประจำเดือนนะครับเนาะแล้วก็ถ้าสมมติเป็น21เม็ดก็ให้เว้น7วันก่อนนะครับเนาะแล้วก็ค่อยเริ่มแผงใหม่แต่ถ้าเป็น28เม็ดก็ให้กินติดกันไปเลย อีกอันนึงที่ อาจจะหาซื้อไม่ได้อาจจะต้องไปตามคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลก็คือเรื่องของการยาคุมฉีดหรือยาคุมฝังหรือว่าเรื่องของการใส่ห่วงนะครับเนาะซึ่งในกลุ่มที่เราคุยกันตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของ การคุมกำเนิดชั่วคราวเนาะแต่ถ้าเป็นการคุมกำเนิดถาวรเนี่ยก็ ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะก็คือเรื่องของตัวการทำหมันไม่ว่าจะเป็นหมันหญิงหมันชาย นะครับ
อืมน่าสนใจมากเลยนะครับที่กล่าวไปข้างต้นก็จะเป็นการคุมกำเนิดเพื่อป้องกันไม่ให้ตั้งครรภ์เนาะแล้วมันมีข้อเสียอย่างอื่นของการมีเพศสัมพันธ์ไหมครับอาจารย์นอกเหนือจากการตั้งครรภ์อย่างไม่พึงประสงค์
ที่เราเจอบ่อยเนาะที่มาปรึกษาหมอก็คือเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเนาะเพราะว่า
อื ม
ในส่วนของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยเราดูแลทั้งในส่วนของประชาชนทั่วไปแล้วก็ในส่วนของวัยรุ่นแล้วก็นักศึกษาด้วยซึ่งเราเจอบ่อยเนาะว่าวัยรุ่นกับนักศึกษาของเราเนี่ยมักจะมาปรึกษาหรือว่ามาหาคุณหมอเนี่ยด้วยเรื่องของ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งปัจจุบันก็เจอได้มากขึ้นเรื่อยๆ ครับผม
อาจารย์พอจะยกตัวอย่างโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เจอบ่อยได้ไหมครับ
ที่เจอบ่อยๆเนาะ ถ้าในกลุ่มของนักศึกษาก็ที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของแผลเริมนะครับเนาะแผลที่อวัยวะเพศนะครับเนาะแผลที่เกิดจากเชื้อเริมแผลที่เกิดจากเชื้อซิฟิลิสนะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของการตกขาวหรือว่ามี
อืม
หนองหรือว่ามีน้ำออกมาจากบริเวณอวัยวะเพศที่เราเรียกว่าหนองในครับ
อืม
ครับผม
ก็คือมีการติดเชื้อที่หลากหลายที่เกิดขึ้นได้จากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยผมเคยได้ยินว่าจริงๆแล้วมันมีมะเร็งชนิดหนึ่งด้วยหรือเปล่าที่มันสามารถที่จะติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ได้ครับ
ใช่ครับ ก็คือ อีกอันนึงที่อยากจะ ให้เราได้รู้จักกันเนาะก็คือเชื้อ HPV นะครับเนาะ ตัว HPV ก็เจอได้บ่อยนะครับเนาะเวลาเรามีเพศสัมพันธ์แล้วมันทำให้ก่อโรคขึ้นมานะครับเนาะทีนี้ถามว่า HPV เนี่ยมันทำให้เกิดอาการอะไรได้บ้างเนาะที่เราเจอบ่อยๆก็คือเรื่องของตัวหูดหงอนไก่ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับเนาะแต่มันเกิดขึ้นได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะครับเนาะตัวหูดหงอนไก่เอง แต่ว่าตัวหูดหงอนไก่เนี่ยหรือว่าตัวเชื้อ HPV ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะครับเนาะซึ่งมันจะมีทั้งสายพันธุ์ที่อันตรายแล้วก็สายพันธุ์ที่ไม่อันตรายเนาะโดยสายพันธุ์ที่ไม่อันตรายเนี่ยก็ทำให้เกิดเชื้อหูดหงอนไก่แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายยกตัวอย่างเช่นสายพันธุ์ที่16 18เนาะ ซึ่งตรงนี้มันจะค่อนข้างที่มีอันตรายมากมันทำให้ เมื่อมันติดไปที่บริเวณปากมดลูกละมันจะทำให้เกิดตัวมะเร็งปากมดลูกในเพศหญิงเนาะ แต่ใดๆก็ตามตัว HPV เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้เกิดตัวมะเร็งในเพศหญิงอย่างเดียวเนาะมันก็ยังทำให้เกิดมะเร็งในส่วนของเพศชายด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวมะเร็งทวารหนักแล้วก็มะเร็งของช่องปากแล้วก็ลำคอด้วย
อืม โอ้ดูเป็นเชื้อที่น่ากลัวมากเลยนะครับสำหรับเชื้อ HPV เพราะว่าทำให้เกิดมะเร็งได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายแล้วปัจจุบันเราพอจะมีวิธีป้องกันตัวเชื้อนี้อย่างไรได้บ้างไหมครับอาจารย์
ก็โชคดีครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำ วัคซีนเนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้ไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถทำวัคซีนตัวป้องกันเชื้อ HPV ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ใช้เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HPV ได้ครับผม
อืมวัคซีนตัวนี้นี่มันเขาแนะนำให้ฉีดอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์
ปกติโดยทั่วไปเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่เรารู้กันนะตัว HPV เนี่ยมันเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ป้องกันตัวการติดเชื้อ HPV ได้เนี่ยเขาแนะนำว่าให้ฉีดตัววัคซีนเนี่ยก่อนมีเพศสัมพันธ์เนาะ
อืม
ซึ่งถ้าโดยนโยบายของรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยเขาแนะนำให้ฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะในเด็กๆเนาะในอายุช่วงของ 9-14 ปี
อืม
ซึ่งก่อนมีเพศสัมพันธ์ทีนี้ถามว่าถ้ามาเทียบกับประเทศไทยเนี่ย เราก็มีสถิติอยู่นะครับว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก 20% ของคนไทยเนี่ยมักจะมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุประมาณสัก 14-15 ก็คือช่วงม.2
อืม
ม.3 เนาะเพราะฉะนั้นการให้วัคซีนในช่วง 9-14 ปีมันก็จะช่วยป้องกันเรื่องของการติดเชื้อ HPV ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของเด็กๆของเราได้ครับผม
อืมนั่นก็แปลว่าในมุมของคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่ามีลูกสาวอายุประมาณประถมปลายๆหรือว่ามัธยมต้นก็แนะนำให้พิจารณาเรื่องวัคซีนได้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
อืมโอเค
แล้วก็ทีนี้ ในส่วนของวัคซีนเนี่ยปัจจุบันมันมีวัคซีนหลายชนิดเนาะมีทั้งตัวของวัคซีน HPV 2 สายพันธุ์เนาะแล้วก็ตัว 4 สายพันธุ์แล้วก็ตัว 9 สายพันธุ์นะครับเนาะซึ่งถามว่ามันต่างกันยังไง ก็ตามจำนวนสายพันธุ์เลยครับก็คือถ้าสายพันธุ์เยอะประสิทธิภาพในการป้องกันตัวการติดเชื้อ HPV ก็จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในส่วนของวัคซีน 9 สายพันธุ์เนี่ยประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อ HPV หรือว่าการก่อให้เกิดโรคความผิดปกติของปากมดลูกเนี่ยมันมากถึง 90% นะครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนในผู้หญิงเนาะเพื่อป้องกันการเป็นมะเร็งปากมดลูกโดยเฉพาะให้ฉีดก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกก็คือในช่วงประมาณประถมปลายๆถึงมต้นใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนี่อาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรบ้างไหมนะครับ
จริงๆผู้ชายก็คล้ายๆกับผู้หญิงนะครับเนาะซึ่งอย่างที่เราพูดกันไปตอนต้นเนาะเรื่องของเซ็กเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ อย่างที่บอกมันมีความหลากหลายโดยเฉพาะเรื่องของรสนิยมทางเพศในปัจจุบันเราค่อนข้างที่จะเปิดกว้างเรื่องของรสนิยมทางเพศเนาะไม่ว่าจะเป็นหญิงกับหญิงด้วยกันหรือว่าเรื่องของ ชายกับชายด้วยกันเอง แต่ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหญิงชายชายชายก็ตาม ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่ได้ต่างกันนะครับเนาะถ้าในกรณีของชายชายเองนะที่เราค่อนข้างที่จะเป็นกังวลก็คือเรื่องของความเสี่ยงการเกิดมะเร็งทวารหนักเนาะจากการที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก หรือว่าการ มีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งเรื่องของตัวช่องปากแล้วก็ลำคอจากการที่มี oral sex หรือว่าเพศสัมพันธ์ทางช่องปากนะครับเนาะซึ่งตรงนี้ถามว่าตัว HPV วัคซีนสามารถป้องกันได้ไหมก็สามารถป้องกันได้นะครับแต่ก็หลักการเดียวกันกับตัวมะเร็งปากมดลูกก็คือแนะนำให้ฉีดวัคซีนก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือว่าชายชายหรือว่าหญิงชายเองก็ตามทีนี้ ถามว่าถ้าสมมติเราเคยมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วเราสามารถฉีดได้ไหม อาจารย์คิดว่ายังไงครับ
ผมว่าถ้าเกิดว่าเรา มีเพศสัมพันธ์มาแล้วแต่เราโชคดีที่เรายังไม่ได้รับเชื้อมามันก็น่าจะมีประโยชน์ที่เราจะฉีดวัคซีนอยู่นะครับ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกไป ตัว HPV เนี่ยมีหลายสายพันธุ์เนาะมันไม่ใช่มีแค่ว่าเชื้อ HPV ตัวเดียวมันมีหลายสายพันธุ์เลยแต่ว่าสายพันธุ์ที่ก่อมะเร็งบ่อยๆก็คือสายพันธุ์ที่ 16 18 เนาะแต่ว่ามันมีมากกว่านั้นใดๆก็ตามถึงแม้ว่าเราจะติดตัว HPV ไปแล้วการให้วัคซีนเนี่ยก็ยังสามารถมีประโยชน์ในการป้องกันได้อยู่ถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์ไม่สูงเท่ากับการฉีดก่อนที่มีเพศสัมพันธ์แต่ถามว่าเมื่อเรามีเพศสัมพันธ์ไปแล้วหรือว่าเราแม้กระทั่งว่าเราเคยติดเชื้อ HPV ไปแล้วมันก็ยังมีประโยชน์ที่จะป้องกันในสายพันธุ์อื่นที่จะก่อโรคในตัวเราได้ครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองอย่างหนึ่งเลยเนาะครับเพราะว่าผมว่าเด็กๆอายุประถมปลายๆหรือว่ามัธยมต้นเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่ามีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนนี้ ปัจจุบันนี้นโยบายระดับประเทศของเราอาจารย์พอจะรู้ไหมครับว่าเรามีการสนับสนุนให้ฉีดวัคซีนนี้อย่างไรบ้างไหมครับ
ก็อย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าในส่วนของปีงบ 68 เองเนี่ยเราก็มี ตัวนโยบายที่จะสนับสนุนวัคซีน HPV ฉีดให้กับ เด็กตั้งแต่ชั้นประถมปีที่ 5 ไปจนถึงอายุไม่เกิน 20 โดยที่ว่ากลุ่มประชากรหลักจะอยู่ในช่วงของ 9 ถึง 14 ปีนะครับเนาะแต่ใดๆก็ตามถ้าสมมติคนที่อายุ 15 ถึง 20 ปีเราก็ยังมีงบประมาณที่จะเพียงพอที่จะให้วัคซีนในกลุ่มนี้อยู่แต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะยังไม่ครบทุกคนเนาะ แต่ว่าใดๆก็ตามเรามีงบประมาณตรงนี้ทุกปีอยู่แล้วซึ่งคาดว่า น่าจะครอบคลุมในอนาคตอันใกล้นี้ครับผม
อืมครับงั้นก็เบื้องต้นก็แนะนำสำหรับ ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นอายุประมาณประถมปลายหรือว่ามัธยมต้นก็พิจารณาเรื่องวัคซีนนี้นะครับ
แต่ใดๆก็ตามก็คือเนื่องจากว่างบประมาณประเทศเรามีจำกัดเนาะเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลจะสนับสนุนได้ประมาณปีละครั้งเนาะแต่ว่าตัววัคซีน HPV เนี่ยตามคำแนะนำเองเนี่ยเราจะต้องฉีดประมาณ3เข็มเนาะก็คือเข็มแรกนะครับเนาะแล้วก็เข็มที่2ที่3ก็คือเข็มที่2เนี่ยจะห่างจากเข็มที่1เนี่ยประมาณสัก2เดือนอย่างน้อยนะครับเนาะแล้วก็เข็มที่3เนี่ยต้องห่างจากเข็มที่2เนี่ยอย่างน้อย4เดือนแต่ว่าในปัจจุบันเรามีงบประมาณ ฉีดประมาณปีละ 1 ครั้งนะครับเนาะ ที่ support ให้หรือว่าที่รัฐบาลสนับสนุนนะครับเนาะถ้าสมมติจะต้องฉีดเข็มที่2เนี่ยอาจจะต้องรอปีงบประมาณถัดไปแต่อย่างที่บอกไปคำแนะนำคือเขาให้3เข็มถ้าสมมติใครอยากฉีดเพิ่มอีกเข็มหนึ่งขั้นกลางระหว่างเข็มที่1กับเข็มที่2เพื่อให้ได้ครบ3เข็มตามคำแนะนำนะครับเนาะก็สามารถหาฉีดได้นะตามโรงพยาบาลรัฐแล้วก็เอกชนครับ
โอเค เรียกได้ว่าวันนี้เราก็ได้รับสาระน่ารู้ดีๆมากมายนะครับจากอาจารย์ไอยราวงศ์เปี้ยสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลของเราครับ วันนี้ผมก็อยากจะขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในรายการของเราในวันนี้ครับ ก็พบกันได้ใหม่นะครับกับรายการคุยกับหมอมฟลแล้วเราจะพบกันอีกทีนะครับ